ทางทาง
ที่หมายเรา
ทางพี่หมายดีกว่า ครับได้ ดูหัวหน้าบอกว่ามันมันอยู่พิกัดที่เราที่เรา
สิบกิโล
ประมาณสิบกิโล
ครับ
ข้ามเขามา
ข้ามข้ามฟากเขาจากฝั่งนู้น
อืม คือเดิน หรือไปล่าสัตว์หรืออะไรไงครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้สอบถามนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังกำลัง
อืม
สอบถามรายละเอียด
สืบสวนรายละเอียดว่าเข้าวัตถุประสงค์
นะครับ ที่ราบแล้วก็คุณสนิทก็จะเดินข้ามเขามา
อืม
ข้ามเขาประมาณสองถึงสามลูกครับ
อ๋อ
ข้ามมาแล้วก็จะมาอยู่ตรงอ่าอ่างเก็บน้ำห้วยชันที่เจอเมื่อเช้านี้
อ่าแล้วแล้วสามคนแรก
อยู่นี่คนหนึ่ง
อืม
เพราะวันนี้เราเรากระจายกำลังเป็นสองชุด ชุดชุดหนึ่งห้วยชัน อีกชุดหนึ่งหนองผักแว่นนะครับ ที่ที่ค้นหา
ก็คือล่าสุดนั่นคือนายสนิท ที่เจอถูกไหมครับ คือนายสนิท
ครับนายสนิท
อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ ทางหน่วยป้องกันรักษาป่านะครับ ทางเอ่อสกนะครับกองกำลังบุรพานะครับ ทางอบตทับลาดนะครับ แล้วก็ไทยส่วนของฝ่ายปกครองทั้งสองอำเภอนะครับ ทั้งอำเภอตาพระยาและอำเภอวัฒนานครนะครับ ที่ช่วยกันปฏิบัติการจนสามารถที่จะเอ่อนำคุณสนิทโชดกเนี่ยนะครับคืนสู่ครอบครัวได้ในวันนี้นะครับเป็นมามา
เอาแมสแมสออกเลย
เป็นไงบ้างครับพี่พี่นิด
ครับ
แล้วไปยังไงมายังไงล่ะพี่
หาเก็บเห็ดนะครับ
ฮะ
หาเก็บเห็ดหลงป่าครับ
อืม ดีเนาะได้เจ้าที่ช่วยเนาะ
ครับ
กอดหน่อยกอดกอดแฟนเราหน่อยดีใจแค่ไหน
อืม
สัญญาแล้วนะ ไม่ไปแล้วนะ สัญญาแล้วนะ
ค่ะ
คราวหน้าไม่ตามให้แล้วนะ
ไปไปที่นี่หนูไม่ตามแล้วค่ะท่าน
อืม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 
แต่เจอมากแต่เจอมาก
อืมนี่พี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็ภรรยา ดีใจครับ เมื่อเจอคุณสนิทหลังจากหายไปสี่ห้าวันที่พี่นิด
ครับ
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
อาหนูมาตรงนี้มา
ได้ยินครับมัน
ได้ยินตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนที่ได้ยิน
มันไม่แน่ใจว่ามีคนรู้จักชื่อ ผมเรียกแขก
วัดความ
ไกลมาก
วัดความดัง
กลางวันนะครับ ไปด้วยกันนะครับสองสามคน แต่ช่วงจะกลับเหรอผมเดิน เดินหลงทางนะครับ ผมเลยไม่ได้รอเพื่อน ผมก็คิดว่าเพื่อนเขาลงไปก่อนอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทางมันน่าจะจำได้เพราะขึ้นไปไม่ลึกเลยครับ ผมจะจำได้นะครับ ทางลงมา แต่พอลงมาแล้วมันไม่ใช่ทางเดิมนะครับ
แสดงว่ายิ่งเดินก็ยิ่งห่าง
มันแว่วเหมือนไม่เหมือนไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเสียงในป่ามันจะมีอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับ
ไปแล้วนะครับ สามารถไปได้เลย
ระวังหัว ปิดเลยครับ เดี๋ยวโดนหัวนักข่าวแค่นั้นแล้วไปเลยครับ